สวัสดีครับอยู่กับหนุ่มอีสานดัมซิ่งครับพี่น้อง วันนี้มาซื้อดินนะเสี่ยก๊อฟครับผม นี่ดินสวยๆครับผมดินกรวดนะ จากเจ้าฮิตาชิ120นะ นี่ตัวแกใหญ่ชื่นคุ้มเองครับวันนี้ โอ้ ไม่ได้เลยเสียอาร์ตนี่ นี่ครับวันนี้ ตัวแกกี่ไร่วันนี้
อะไรครับผม
กี่ไร่กี่ไร่
อะไร
นี่โลกี่ไร่วันนี้ตรงนี้
โอ้รอบประมาณ20กว่าไร่ครับ
20 ไร่อู้ดินงามเนาะ
รังล้วนๆลูกรัง
นับ ลูกรังลูกรัง นี่ฮะดินเสี่ยก๊อฟครับผมอยากได้สั่งได้ครับผม นี่ฮะ
ขุดสายซิ่ง
ทีมงานรถขุดสายซิ่งครับพี่น้อง เร็วครับจวดเลยครับฮิตาชินะ อาร์มพิเศษครับผม อาร์มยาวนะ คันนี้ใส่ราวๆ15 ถึง 16 ตักครับผมงานเที่ยว นะถ้างานเหมาก็20 กว่าตักขึ้นนะ กระบะใหญ่ใส่เกินร้อยนะคันนี้เครื่อง150นะนิสสัน แรงสั่งได้ แล้วแต่เจ้าของจะเหยียบนะครับ <laughs> โอ้เหยียบแรงก็ไปแรงครับคันนี้ ตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวครับผมเสียอาจเดี๋ยวจะจอดกินข้าวแล้ว ตอนนี้ก็50-60 เที่ยวแล้วครับครึ่งวันนะฮิตาชิ